ต๊อบก็พยายามชมหมาเยอะครับแบบว่าเขาทำดีอะไรอย่างเงี้ยชม ใช่ โอเคให้รางวัลครับชมใช่ เอาชนะความกลัวของตัวเองให้ได้ครับ เป็นความมั่นใจให้ได้ เราฝึกมาดีแล้ว ใช่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ ปล่อยสายให้หย่อนหน่อย